สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้
สบายดียามแลง
อพี่น้องสบายดียามแลงๆ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดเผาะเห็ดเผาะตั้งแต่ปีกายพุ่นน่ะพี่น้อง
สิแซ่บอยู่บ่เด้เนาะบ๊อบเนาะ
ใส่ปีใหม่โชว์ฝีมือเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊อบบี้ใส่อันนั้นในหม้อเดี๋ยวมักเด่น
น้ำบ่หลายโพดบ่
มันบ่มีมะขามตักออก อันนี้อันนั้นจองในพระอันนั้น
เดี๋ยวจังหน่อยก่อน
เฮ็ดกินให้อีแม่อีแม่แล้วก็กินแกงเห็ดให้เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่บักเด่นใส่หัวซิงไข่ นี่ผักนางตู่ใส่น้ำ
คือเอิ้นม่วนแท้คักนั่น
เอาถ่ายคลิปเนาะ คันว่า
ถ้าบ่ได้ถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายก็เอิ้นในตู้ ก็ธรรมดาเอิ้นนางตู่เป็นตู้ก็ได้พี่น้องเอ้ย แกงใส่เห็ดอันนั้นนะจักอย่างสามอย่างเนาะ สามบ่ปี
สาม
แกงใส่ตั้งแต่ อันน่ะเอามาจากกรุงเทพพุ่นน่ะพี่น้องหั่นนี่ ป๊าด จะเฮ็ดอีหยังเขาจะเอิ้นนี่
จากจะเห็นหยัง แห้งแล้วเนาะคืออันนี้
เฮาสิเฮ็ดกินแลงเด้อพี่น้อง
อ๋อเหี่ยแล้วบ่
ต้มเฮิงๆเด้อพี่เด้อ
เฮ็ดพอหันตกมึงลง
เฮ็ดกินเจ้าบางอันข่อย
ป้าไปแกงอีกมื้ออื่นเทื่อหนึ่งเนาะ
สิ เออ
ชอบบ่ทำนี่
พอแล้วเฮ็ดสามอย่างพอ เด้ผู้ตอนมักตอนก็มาเบิดสำรวจเด้อ
สบายดีป่ะลูกในที่ล่ะ
มาพี่ดุ มาพี่มาพี่ ฮะ ฉันก็พอดีแต่ว่ามื้อแลงก็กินข้าวนำกัน มาสวัสดีป้าลุงก่อนคนหู คนหูเอ้ย ไปล้างเนื้อโคกมีแต่ปรุงเด้อปรุงเด้อดอกจี้เอ้ย
จะใส่แล้วบ่ผิด
น้ำปลาเป็นนัว น้ำปลาเป็นนัวเอา เกลือ ปลาแดก
บ่ว่า
ฮะ
ใส่พริกแล้วบ่
บ่ทันตำ ตำที่ดัง
ใส่จังหน่อยก็ได้มันจังบ่เผ็ด เดี๋ยวข่อยสิใส่น้ำเผ็ดอีกก่อน
นางเฮ็ดอีบ่ โพดเด้อพี่น้องเอ้ย หากินอีก นี่เด้ผักนางตู่ นี่บักบวบนะ ปรุงเด้อเด้อปีมันจังแซ่บเด้อ ใส่น้ำปลานี่ อุ้ยเฮาสิกินเบิดบ่เด้
เผ็ดหม้อเดือบ่ได้หลาย
เอา เออเอาเลยเอาเลย เออ มันได้น้ำเฮ็ดกับพอแห้งเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเองเขาได้มันอย่าง ปีใหม่ไปล้างผักใส่อันน่ะ
ข่อยสะออนพักเห็นบอสพวกบอสซุกถอนพักไปขายก็เลยไปถอน
บ่าวสุก ปิดในลาปิดน้ำเนี่ยไปก้นหูไป
ว่ามักเด่นอยู่ไส
นี่
ตอนนี้บ่พอสิแซ่
ปาดใส่ได้เลยเฮ้ย อันนี้ใส่ได้เลย
กินน้ำไหมล่ะ
บ่น้ำมันทันเต็มกับปิดโดดดุ เฮ็ดกินแดงพี่น้องเอ้ยทางกรุงเทพเมื่อแต่ก็โอ้
เงาเนาะจะว่าบ่
เหงา
คิดฮอดเนาะ
อย่าเสียดายได้เด้อเอาหน่อย <laughs> ยังแต่สองคน ตอนมาตรงเทพจะไม่ยังสารบุญกันอยู่
คนบ่มี
คนเมื่อ
คนบ่หลาย
<laughs> เมื่อแล้วก็เงียบบัดนี้
บ่มี
กินข้าวแล้ว
แต่ว่าท่านได้ใส่บักพริกแต่ว่าเนาะ
ยังเอาเครื่องปรุงนี่ใส่แล้วก็ป้ามันพดทั้งถึงมันแสบเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดให้อีแม่
บักพริกต้นนี้เผ็ดเผ็ดโด
กินกับอันนั้นเด้
ไปกินกับแม่แอม
พริกก็มาแต่กรุงเทพปี
หืม
จะฮู้ว่าทางกรุงเทพลืมหยัง ลืมข้าวเหมาอยู่ตู้เย็น
แม่นบ่
เออเขาเจ้าว่าสิเอาเมื่อแต่ว่าบ่เอาเมื่อ
เขาเมื่อไหร่บ่จ๊ะเขา
บ่ยังเต็มตู้อยู่คือเก่า
แม่นบ่ ใส่เห็ดลงไปเด้อได้บัดนี้
ใช่โลดแต่ก็ให้มันผุด
แต่ว่าเห็ดเพาะของมันนั่นน่าชุกกว่าเห็ดอย่างอื่นนะคะ
เออคือให้มันอันนั้น
เดี๋ยวค่อยปรุงก่อนเนาะ
ปรุงใส่อันนั้น เฮ็ดให้อีแม่กินแล้วก็แซ่บก็คือกัน
แม่นบ่ พอบ่
พอเอาใส่เกลือนำเด้เกลือน้ำปลา
ให้มันถือใจคนท้องพี่น้องข่อยบ่ถือใจข่อยก็สร้าง
อ่ะ เอ้ยกูเถือกมันจะถือไก่จ้ะหั่นแหละ ใส่เป็นนวดได้หลายเติบแน่
พอบ่
อีกหน่อยหนึ่ง เออ เพื่อเฮ็ดเพื่อ <laughs> มื้อนี้ปีใหม่กับไอ้น้อยน้องอันเนาะพี่น้องเอ้ยออกมาหน้าบ่ปีบ่ดอก เจ็บท้องบ่แม่นเจ็บท้องสิคลอดได้พี่น้อง กินได้ จนมันแบบว่า
แต่ว่ามันไก่สิคอดแต่บ่จักบ่ใส่เกลือได้อยู่บ่ พอบ่
เอาอีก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 ตัวนะ เออ อันนั้นมื้ออื่นบ๊อบบี้สิไปปากเซไปเอ็กโกเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง
สิพาว่าบีไปเอโกว่าสิออกมื้อใดเนาะ จังไดเรื่องไปกรุงเทพฮะ
ย้านบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย
เอาจะเอาดีๆได้โด
บ่ได้ไปออก
คันสิไปวันนี้มีปัญหาได้ข่อยพาไปได้ได้
นั่นแหละก็บ่ได้มีปัญหาอยู่บ้านนี่แหละ อยู่กรรมก็บ่อยู่
เงินพ่อจะก็ให้ได้หมื่นกว่าบาทหมื่นปลาย
ก็พอแล้วซ้ำน่ะแต่ว่าออกอยู่บ้านนี่แหละดีกว่า
หมื่นปลาย ถ้าบ่พอข้อยก็สิตื้มอยู่ดอกคันข่อยตื้มอยู่เล็กๆน้อยๆ
บ่จักสิ บ่จักออกลูกแล้วบ่จักสิหอบลูกมาแต่ไทยบ่อีตนพี่น้องเอ้ย หอบกันอยู่บ้านนี่แหละออกกรรมแล้วก็อยู่เรือนแล้วก็แล้ว
คันมีคนเซ็นรับเป็นพ่อให้นี่วิ่งโลดได้พี่น้องมื้ออื่นนี่ก็ไปเด้อเนาะ
กูอยากแน่นหูดาตาติ ແຕ່ກະອັນນັ້ນຕິ ເອົາຖ່ານໃສ່ອີກບໍ່? ພໍດີແລ້ວຖ່ານ. ເອົາເຫັດໃສ່ໂລດປີ ເຫັດຂາວ ແລ້ວກະຂ້ອຍເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍແກງເຫິງໆໃຫ້ອີ່ແມ່ ມັນຈັ່ງແຊບ. ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ ເຫັດຫັ້ນ ເຫັດເຂັມກໍໃສ່ໂລດ ເພາະວ່າເຫັດເຂັມມັນສຸກໄວຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ເປື່ອຍນະປີ.
ໂອ້
ອຸ້ຍ ກິນຈັກຄົນເຮົາ. ໄອ້ນ້ອຍກໍບໍ່ຢູ່ຊ້ຳ ມັນເມືອແລ້ວ ກັບໄປທຳງານນະ. ເຈົ້າ ຂ້ອຍ ອັນ ນິວ ອຸດ ຫ້າຄົນ. ເພິ່ນດີໃຈ ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງອົດເຫັນແມວ. ຈະດີປ້າລຸງກ່ອນ. ເອົາ ມາດີໆ ຄົນຮູ້.
ໃຜເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນຫາ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນສະໂອນ. ເບິ່ງນາ
ໃຫຍ່ແລ້ວກໍເລີ່ມດື້ຄືໄອ້ນິວເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເປັນທຳມະຊາດຂອງເດັກນ້ອຍ.
ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດກໍວ່າ
ສະບາຍດີປ້າລຸງຂີ້ເພິ່ນນະ.
ໃຜຊິວ່າຈັ່ງຊັ້ນ?
ໂອ້ໂຫ
ສະບາຍດີປ້າລຸງງາມໆ ສະບາຍດີປ້າລຸງໃໝ່ເບິ່ງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ເອົາເຮັດງາມໆ ເຮັດ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມື້ຄືນນີ້
ໃຜສອນ?
ມື້ຄືນນີ້ຫາຂ້ອຍໃຫ້ຍົວະເພິ່ນໄປນອນກັບຕາອັນກັບອ້າຍເພິ່ນປີ.
ເຈົ້າຢ່າຊິຮຽນເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນເດີ ຖ້າອົດເດີ ມັນບໍ່ໜ້າຮັກ.
ຂ້ອຍຍົວະ
ຈະໄດ້ຖ້າເຈົ້າເປັນ.
ຂ້ອຍຍົວະເພິ່ນໄປນອນນຳອ້າຍເພິ່ນ ເພິ່ນບໍ່ຢາກນອນ ເພິ່ນກໍເຂົ້າໄປຫັ້ນແຫຼະ ມາ ເພິ່ນກໍເຂົ້າ ເພິ່ນກໍອອກມາ ເພິ່ນກໍມາຢືນຢູ່ໜ້າບ່ອນນອນຂ້ອຍ. ອັນບອກໃຫ້ມານອນນຳບອບ.
ກໍຈະຄູ່ມື້ວະນີ້.
ເອີ ນອນນຳຄູ່ມື້ ຖ້າຈະແຕ້ມເຊວອີ່ຫຍັງມາ ນອນນຳກັນເບິດສີ່ເບິດຫ້າຄົນ.
ມາອີກແລ້ວບອບເນຍ.
ແມ່ ນ້ອງອຸດພາມາເດ້ພີ່.
ເບິ່ງຊິດັງຜັກສະຫຼັດ ຜັກສະຫຼັດ ອັນນັ້ນງາມງາມຢູ່ສວນ ບອບເອີຍ ສວນບ່າວສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເສຍດາຍ ບໍ່ວ່າຫຍັງດອກ ບ່າວສຸກເກັບໄປຂາຍ ຈົ່ມຢູ່ໄດ໋ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ມັດລະ 5000 ຄືຖືກແທ້ ຄືຖືກແທ້.
ອ້າວ
ເຮັດຈັ່ງໃດຊະພີ່ນ້ອງ ຍາມນີ້ມັນຜັກຖືກເນາະ.
ຊ່ວງນີ້ມັນເປັນຊ່ວງຜັກຖືກ ອັນຍ້ອນຄົນກຸງເທບຍັງເອົາອັນນ່າກັບກຸງເທບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜັກສະຫຼັດເນາະ.
ແມ່ນ ນະ ສາວນຸດເນາະ ຂ້ອຍຖາມວ່າມັນບໍ່ມີ ບໍ່ມີບໍ່ ລາວວ່າມີຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຂົມ
ຢູ່ກຸງເທບມັນ
ມັນຢາກຂົມ
ເນາະ ຜັກຖືກເນາະ. ກະຢູ່ກຸງເທບກະບໍ່ອຶດດອກຜັກສະຫຼັດ ແຕ່ວ່າເຮົາກະຢາກເປັນຂອງຝາກຫັ້ນນະ.
ແຕ່ກະຂອງຝາກແດ່ ແຕ່ກະຂົມແດ່.
ບໍ່ ຄັນລາຄາຖືກມັນກະຂົມ.
ບໍ່
ເອີ ຄັນມັນແກ່ມັນຫຍັງ ເຂົາກໍຂາຍລາຄາຖືກ ມັນກະຂົມ. ຄັນເຮົາລອງຊື້ຜັກແພງໆເບິ່ງຢູ່ໄທ ຊິບໍ່ກອບ ແຊບ ແຮງແຊບ.
ຫາມັນພົດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນ່າ ໃຫ້ປີໃໝ່ລ້າງຜັກ. ມັນຫຼາຍໂພດບໍ່จ๊ະ?
ຊີມເບິ່ງຄ່ະບອບ.
ອຸ້ຍ ປີເຮັດ
ขาดหยัง
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วบ่ 6 โมงแล้วทั้งพวกเจ้าน้อยก็กินข้าวแลงแน่
ต้องป้าให้มันเฮิงๆ เฮ็ดเค็มหลายโพดบ่จัง
บ่ได้ใส่ปลาบ่
ได้อยู่ใช้ปลา ปลาอันน่ะ
ปลาดุก
บ่ มันสิกินบ่เบิด
เอ้า มันแซ่บ
อุ้ย
มันบ่มีปลา มันบ่แซ่บ
ลองซิมเห็ดเผาะบ่
แล้วก็แกงให้เหิงเห็ดเผาะ
แซ่บอยู่บ่
เห็ดเผาะหยาบ
ยามแม่แกงเหิงๆ แม่
แกงเหิงๆ เอาเนาะ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยถ้ามันสุก เดี๋ยวเอิ้นกันมากินข้าว ใส่เป็นนัวได้อยู่บ่
ก็ส่ำที่เจ้าเห็นหั่นแหละ ถ้าจอนนี่โทรมา โทรมาให้เติมเน็ตอีกนะคะ บ่ฮับ
บ่นะ
ข้อยยังอัพคลิปอยู่ มันฮับบ่ได้
เอาของมึงบ่
เออ
จักหน่อยก่อน กำลังสิว่าเรื่องเวียก
น้อยสิไปเติมหาว่าน้อยไปเลย
มาก่อน
มาอดสิกินหยังเด้
นี่แหละ
แกงเห็ดนี่แหละ
ใส่ผักอีตุ เอามาปียุบใส่ในตุน จะได้เห็นบ่ บวบจะใส่ลงไป
เฮาบ่ได้กินแกงเห็ดโดนเลยเนาะ
แกงใส่
ตักเลยเนาะ
ใส่กระเทียมหน่อยแม่ให้พอให้สิป้าไปเด้อ
เอียงปะ
ตั้งที่ดูมันสิขวางนะ
นี่ว่าแนวตักไม่เลยนะไว้
นะดุ้มให้ลูกออก เอาโต๊ะ ออกโต๊ะ
ไอ้พวก
บ่ จุดโทรศัพท์ข่อยออกนะเด้อ
ตูดพี่น้องท้องไปเลยสิ
ป้าพี่น้อง หน้าตาน่ากิน
เห็ดเข็มอยู่ต่างประเทศ
จะบ่ได้ปรุงหยังเพิ่มบ่
บ่ มันแซ่บเลย แล้วมันเปลี่ยนโคตรมันก็บ่ค่อยอยากแซ่บนะ อันเจ้าแกงเลยเจ้าก็แกงนะ
ตักเต็มถ้วยเด้อเด้อ บ๊อบกินบาดเดียวนำกัน สูขายเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ โอ้
เอาบ่ เอาไปกินบ่
บ่ บ่มีแนวสิกิน
นี่ก็อยากนะพี่ เอา ตัก
เบิดโดดซะ มันกระเทินบ่เว้ย
บ่พอดี เดี๋ยว
ใส่แจ่วข่อย
เจ้านี่ก็เสร็จให้ตำ
ไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
คันเงินกูบ่เบิด
น้องใครสิเอาแบ สิเอาเห็ด
เปล่าเอง มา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 
อยากเอาเห็ดอยากเอาเห็ด เอาเห็ด
เอาเห็ดบ่เอาเห็ดก็เอาที่นั่งข้างอีปานบ่
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
สวัสดีปาลุง สวัสดีปาลุงนะ สวัสดีปาลุงปาลุง สวัสดีปาลุง สวัสดีแม่ปาน
อัน
สบายดีปาลุง
ออกมาไวๆเด้อ
มันฮอตนะ
ค่อยๆเด้อเฮ็ดค้อนบ่ได้แซ่บบ่สิเด้อเฮ็ดขาวๆพุ่นแซ่บ
เขาเคยกินเห็ดเพาะเขาอยากเห็ดเพาะ
เขาแห้งหมักเห็ดหอม
แม่ปาน
อันดับค่อยๆเด้อลูกเด้อ
เป่าเด้อเด้อด่าเด้อ
เออเจ็บเป็นหยังเขาบ่อยากเขา
โอ้ยบ่อยากก็อยากสิกินบ่เฮ้ย
เขา นี่เลย
หากินของซื่อๆไว้ น้องบ่อยาก
กินเด้ออยู่มันสิอยากบ่กินอันนั้นกินอันนี้อยู่
ถ่ายรูป
จับเลย
จับบ่ล่ะ
โอ้แม่ไม่เจ้าหอยปาน
โอ้ยแซ่บเลย มือระวังขาวถืออะไรอย่างเงี้ย ขาวถือน้ำแกง กินเองเนาะ ถามสิใช้ปานแบบรู้
ยับออกจากกันนี่ติ คันว่านั่งแล้วก็จุบกันอยู่ ย้ายกันไปนี่ติ
ย่างเขา
โอ้ย ปลาไป
บ่ให้ดำยังเห็นกล่อง ทำกล่อง เพีย
ก็อีจัง
กินแกงเห็ด นั่นเขา
แล้วพี่น้องที่เขา
มา มาซิมเห็ดนี่
ไม่พอ
เห็ดอีหยัง
ไม่พอกันหมดอ่ะ
แต่ข้าวปีพัดค่ะ แซ่บอยู่บ่
อยากกันอยู่บนที่กัน
ป้าแหม่ม
มาดีพี่น้อง
ว่าเมื่อเขาไปเอาข้าวเหมาเนาะ เขาไปเอาข้าวเหมา
เนี่ย
เขาไป
บ่
บ่ใช่เอา มาเตะแวะพัก
อยู่ใส่
เนี่ย
เล่นข้าวเหมา
มันเย็น
บ่ แซ่บอยู่บ่
เขากินเลย เขาไม่ได้กินเถอะ
เนาะ
แล้วมัน
ไม่พอตัวใด ตัวฮ่องกงบ่ หรือของมึง
แล้วก็ไปอะ
ของมึงจะได้หนึ่งไปทุบกันจนเบิด
บ่ ตัวนี้มันสิบ่แก่ปานใด
ขอย
แซ่บ
เอาลูก
อ้าวแถวคืนน้ำได้แล้ว
โอ้ย แกงแล้วกิน
กูก็กินแกง
ไว้บางอย่างจะเบิด มันกินได้เลยเด้ เรื่องกินได้
เฮ็ดอันนั้นมันสิเป็น
ตัวคมกับคม
ไอ้ซอมบ่
แก่ฮะ
เจ้านี้แสบ
ว่าชอบอันนี้
กินเลยมันกินเลย
เอาเสือกเอาเสือกเอา
แต่ว่ากูว่าให้เขากินให้มันเบิด
จะเอาตัวนี้
จับเอา
แล้วพอถึงได้แซ่บ
เอาไว้เฮ็ดจังเอาไว้เฮิงไว้ดีแก
เฮิงมันก็แซ่บเนาะคันมันบ่แก่จื้อใบเอาซื้อตัวอ่อนคันมันมีบัดนี้
มาใส่น้องเลยล่ะ
ซื้อตัวอ่อนมาแล้วก็มาเข้าตู้ไว้ยามนี้เอามากินโอ้ซ้ำสิแซ่บ
ไปกินน้ำโอ๊ตนิด
กระดุมหมูเลย
หน่อไม้มันสิยากเลย
ค่อยลูกค่อยค่อย
แตง
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
แตงนั่นน่ะดอกมืออื่นเขาภาษีว่าสิได้ปลา
อย่าไปปะตอง
ได้ตัวใหญ่บ่
อืม
ปลาตองตัวสั่งปลาหมึกปลาหมึก
ได้เหลือแกงหน่อไม้ มันสิยากบ่ได้บ่ไปเก็บมา
ต้มไว้
โอ้ยมื้ออื่นว่าสิไปปักเสดีบ่
แกะก็ บ่ อืม
บ่ได้เฮ็ดนะ
ไปกวาดบ่ สิไปเก็บ
ไปกวดแล้วก็สิไปหาแขวเลย
ไปภาพ
แม่เจ้ามันเล็บมันเล็บ
แบ่งให้น้องนะ
เยอะยาว
เนี่ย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 มัน
กะจะจะแสดง
เรื่องทางว่าเรื่อง
มีบอกว่าดี
เสียงแม่เอา
อืม
ใช่ เอานี้เด้อขันมันมา
แต่มันมาแต่ใจ
โอ๊ยมันเล็บไร
มันว่าอีปานหน่อยมันเด่นน้ำบางอดมันก็หนา
มันเล็บไร
ใช้ข่าวนี้ดีด่าเลย
งอกมา
ค่อยกินได้อีก
อืม ปานหน่อยเด่นน้ำมันวะ
บ่
อด
เอาข้าวใช่ลูก
ตัวนี้มันเล็บ ตัวนี้มันสุก
อืม
กินเฮ็ดหั่นน่ะ
ตัวนี้สุก
กินแต่สิได้ยังได้กะเนาะ
แซ่บลูกกินเอียงหักน้อยเดียวเขาซองบ่วงกับนี่มันเขาหุง
เฮ็ดแถว
หุงผ้าหมอคนนี้ที่กิน แต่เสา
อืม
ยังบ่เบิด
มันเฮาเคยกินเนาะ
จังหันแท้ประมาณมัน
มื้ออื่นจังหันเฮา
เช้าเด้อ
โอ๊ยสั่งยกเลย
ไปจะหอกจะหันนั่งเด้อ
เอาเฮ็ดใจเนี่ย เนี่ย แต่มือน้องน้องให้แม่
น้องให้แบ่ง
แม่งให้เนาะแน่
แบ่งให้น้องน้องสิใส่ข้าวอยู่บ่เด้เอา ใส่ข้าวเด้อด่าเด้อ
พอแล้วมันเนื้อ
ใช้ข่าวในเด้ออ่อนเด้อ
เออใส่ข้าวหลาย
ไอ้ตัวนี้
จับเอาที่พ่อมันจังสิเนาะ
เฮ็ดอันนี้ซี่แล้วนะจ๊ะ
ยังมักตัวนี้
เฮ็ดได้หันหน้าเฮ็ดพอ
บ่เผ็ด
นอกบักอ้น
ไอ้ปานเด้มันก็ยังกิน
เป็นหยัง
บ่
มันบ่เผ็ดดอก
เอามันหมากเด้ของมันอยากกินพอเดี๋ยวปานเจ้าอย่าสิอันนี้งดได้
ปูป้า
กินเถอะกินเถอะ
ๆอ๋อใส่ข้าวมา
ต้องคุยมึง
เมื่อถ้าโอนเพิ่นกินบ่ใส่ข้าว
โอ้ คือตั๊กแตนชนดายังบ่เฮ็ดแบบนี้
เบิ่งท่าตีนเบิ่งท่าตีนผู้ใดก็เปิดเนาะ
เอา
เด่นกลางบ้าน ไปเหาะใจ มีโน่กระดง
ไปเล่นฮอตเทือนไผล่ะ
โอ้โน่
มันไปเลยทอดบ้าน
อืม
มันไป
อย่าไปเด่นแถวท่าอย่าโดด
บ้านเขาคือ
เขาบอก